สวัสดีค่ะ ชื่อมุกดาชาวานิกิจ ชื่อเล่น Dede ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี จบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ วันนี้ Dede จะมาโชว์ความสามารถพิเศษคือการเต้นเคป๊อปค่ะ ที่ Dede มีความมั่นใจสดใสได้ทั้งวัน นี่เลยเจเล่บิวตี้สูตรน้องใหม่ high วิตามินดี high แคลเซียม อย่าลืมเพื่อนๆ ช่วยโหวตให้ Dede มุกดาชาวานิกิจด้วยนะคะ เจเล่บิวตี้อร่อยดี มีวิตามิน